วันนี้เราจะมารีวิวรถอาจารย์ ที่วิไลคันหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าวิไลผมก็ทีเด็ดแล้วก็มีของดีอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน ฟังเอาฟังเอาฟังเอา เข้าไปใกล้ท่อหน่อย เอาเถอะ เอาเอาละวะ
อืม
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เข้ามาอยู่กับช่อง อาเวฟ Racing อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็คือไม่มีอะไรมากเลย แต่ก็มากนิดนึงนะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวรถอาจารย์ที่วิไลคันหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าวิไลผมก็ทีเด็ดแล้วก็มีของดีอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าคันนี้เลยนะครับ ก็เป็นสีดำนะครับ เป็นร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ เป็นตัว R นะครับ ก็เป็นรถอาจารย์ที่วิไลผมเองนะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าอะไรคร่าวๆนะครับ นี่เป็นไง ให้ดูแบบนี้ก็จะเห็นเป็นสีดำเลยนะครับ ดำดำล้อม่วงมาเลย นี่เป็นไง หล่อจัดนะครับ ทุกคนเผื่อแบบว่าใครอยากหาแนวทางหรือว่าหาทรงอยากจัดทรงร้อยยี่สิบห้า อาร์ ประมาณนี้นะครับ สีดำใช่ประมาณนี้ เดี๋ยวนี้ก็จะมารีวิวคร่าวๆนะครับ แล้วก็มาเล่าอะไรให้ฟังนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย มาดูจากชุดหน้าเลย นี่นะครับ ชุดหน้าก็ เซิร์ฟๆครับ ก็เป็นล้อของอาร์กอนนะครับ นี่มาดูมาดูใกล้ๆเลยครับ นี่เป็นอาร์กอนรางน้ำสีม่วงนะครับ นี่ครับขอบ หนึ่งจุดสี่ นะประมาณนี้ครับ ยางหน้าก็แม็กซิ่งนะครับ เบอร์เท่าไหร่เนี่ยสองสองห้านะครับ ปั๊มหน้านิชชินประมาณนี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคันนี้ก็เออเบิกใหม่ทั้งคันนะครับ เกือบทั้งคันนะครับ ปั้นมาจากยันโครงเลยนะครับทุกคนนะ โอเค เหลืออะไรวะ เหลือสายนะครับ สายนี้ก็เป็นสาย สายอะไรวะเขาเรียกสายเอินหรือเปล่านะครับ
ใช่
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับ นี่มาดูนะครับ พวกสีดุมลงดุมล้อก็พ่นใหม่หมดนะครับ แต่ว่าเสียดายเวลาเอ่อวันนี้มันฝนตกนะทุกคนก็เลยสภาพรถก็ได้ประมาณนี้นะครับ สีก็เงาเงาเลยรถเพิ่งทำเสร็จไปสักพักนะครับ แต่ว่าเราแบบว่า มารีวิวช้าเกินมันก็เลยสภาพเป็นแบบนี้นะครับนะสีดุมก็พ่นใหม่จานก็เป็นจานเจาะนะครับโช้คหน้าเป็นของชุดร้อยสิบนะ ผมลืมบอกนะครับโหลดหน้าไป นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับทรงก็จะได้ประมาณนี้เลยเห็นไหมหน้าก็จะต่ำพอดีพอดีนะครับสองนิ้วมันจะต่ำเกินไปนะครับ อืม ประมาณนี้มามาดูกันที่ชุดสีครับ ชุดสีก็จะเป็นสีดำดำเทานะครับ ประมาณนี้ก็จะเป็นหัวแหลมนะทุกคนนะ ถ้าหัวเถิกมันจะเป็นเป็นตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ ประมาณนั้น นี่มาดูไหม เออ ไม่พะนะยังก่อนไฟหน้าไฟหน้าเขาเรียกไฟหน้าไฟหน้าอ่า limited ใช่ไหมอืมประมาณนี้เป็นสีฟ้านะครับ
ใช่
นี่หล่อจัดเป็นไง มันเห็นไหมในกล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้เลยนะปั๊มหน้านะครับปั๊มหน้าปั๊มบนก็เป็นปั๊มเดิมนะครับโอ้โหดูรอยน้ำมันเบรกกัดนะครับหืมขนาดนี้เลยเหรอวะโอเคประมาณนี้นะครับ ก็มีปลอกแฮนด์ก็เบิกใหม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ปลายแฮนด์ก็เลดประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็เบิกเกือบทุกอย่างเลยทุกคนเห็นไหมนี่นะครับ พวกน็อตก็ไล่เลดเกือบทั้งคันเลยนะนะครับ พวกน็อตคงน็อตแข็งนะครับ ประมาณนี้มาดูพวกสวิตช์ก็เบิกใหม่นะครับ แต่เบิกสวิตช์ไฟต่ำไฟสูงเบิกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูฝาแข้งก็ทำสีใหม่นะครับ อันนี้ทำสีอะไรผมจำไม่ได้นะครับ แกทำสีเองนะ ฝาครอบตัวนี้ก็อะไรนะ
ครับทูเค ครับทูเค
อ๋อใช่ไหม ทูเค
อ่า
เออประมาณนั้นนะครับ นี่ก็จะเงาเงาประมาณนี้เลย มาดูใกล้ๆหน่อย นี่เป็นไง เงาฉ่ำๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เคลือบเงาเลย เพราะว่าฝนตกใส่นิดหน่อยนะครับ ก็ไล่นอนเลดประมาณนี้นะเห็นเห็นไหมเนี่ย แล้วก็มีฝาครอบตัวนี้นะครับ อืม ประมาณนี้ มาดูท่อ ท่อเป็นของ เอ็น ที บี หรือว่าหนึ่งท่าบ่อนั่นเองนะครับ ทุกคน สเปคคันนี้ก็เดี๋ยวไว้บอกท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ว่ามันสเปคไหนครับบอกเลยเสียงอย่างเรานะครับ ทุกคน เหลืออะไร นี่เห็นไหม พวกองค์พวกอาร์มก็ทำสีใหม่นะครับ พวกพักเท้า นี่เห็นไหม มาดูสีพักเท้าใกล้ๆหน่อย อย่างสวยเลย นี่เป็นไง อย่างเลี่ยมนะครับ สีอาร์มสีอะไรก็ทำใหม่ นี่ให้ดูสีโครงเลย เผื่อใครแบบไม่เชื่อ มันเห็นไหมในกล้องอ่ะ
นี่นี่
อืม ประมาณนั้น ก็ทำใหม่ทั้งคันเลยนะ อันนี้ก็ล้างมาแล้วแหละที่จริงอ่ะ แต่ว่าก็อย่างที่ว่านะ <laughs> ฝนตกนะครับ นี่มาดูชุดหลัง มาดูมุมนี้หน่อย เต็มๆเลย หืม มุมนี้แบบอย่างได้นะครับ เลดเกือบทุกจุด หรือว่าทุกจุดแล้วก็ไม่รู้นะครับ มาดูโช้คหลังนะครับ ก็จะเป็นของอ่าโชบีนะครับ แต่ว่าใช้สติกเกอร์เป็นแก๊สซี่นะครับ สปริงดำนะครับ ประมาณนี้ดำเทาใช่ไหมเขาเอิ้น
แม่นแม่น
เขาเอิ้น
<laughs> ดำสตาร์ทเท่า
เขาเอิ้นโอ้ยเขาเอิ้นอาเวฟ
<laughs>
นั่นแหละครับ เขาเรียกประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ปรับไม่ได้ ปรับได้แต่ว่าใช้ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ นี่เห็นไหมน็อตโช้ค หูโช้คก็จะเป็นน็อตหัวหมวกนะครับ พวก พวกบูท พวกเมอร์ลิงก็ไล่มาเรียบร้อยนะครับ เป็นเลสนะครับ แล้วก็อ่าเมอร์ลิงเขาเรียกไม่รู้ว่าทรงอะไรนะ มันเป็นขาตรงนะทุกคนนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมพวก อันนี้ก็ไล่มาเรียบร้อยเกือบทุกจุดเลยทุกคน ล้อหลังก็อาร์กอนเหมือนกัน สีม่วงนะครับ เออย่างหลังสองห้าศูนย์นะครับ ประมาณนี้ ล้อรางน้ำนะ ซี่ก็จะเลี่ยมๆเลย แล้วที่สำคัญมาดูดุมหลังครับ สีแบบแจ่มมากเลยทุกคน นี่ เป็นไง สีแบบแจ่มเลย นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็แต่งเป็นทรงตลอนะครับ เป็นทรงลุงนะครับ ก็ทำใส่บังโซ่นะครับ ดู ดูฝาปิดตัวนี้ อันนี้ใช้เป็นของเฮงสกูนะครับมาดูโลโก้ใกล้ๆครับ เนี่ยครับเข้ามาดูเลย เห็นไหมเนี่ย กล้องเห็นหรือเปล่าใช้ของเฮงสกูนะครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับพวกอุดอันนี้ก็เป็นเฮงสกูหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆครับแล้วก็มีเนี่ยพวกฝาปิดจานไฟฝาอุดจานไฟนะครับก็ใช้ของเหลียดเหมือนกันนะครับนี่น็อตแข็งเลยน็อตแข็งเป็นหัวเรียกหัวอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเท่ชิบหายเลย
หัวเหลี่ยมหัวเหลี่ยม
ใช่ไหมเออหัวเรียบหัวเรียบเออนี่ทรงลุงก็อะไรประมาณนี้แหละทุกคนก็ นั่นแหละครับแต่งเรียบๆนะครับไม่ได้ไปแบบสายประกวดอะไรมากมายนะครับมาแล้วเรามาดูสเต็ปเครื่องกันเลยว่ามันเจ๋วสักแค่ไหนครับมาดูฝั่งนี้ดีกว่า คันนี้ก็จะเป็นสเต็ปห้าสิบหกมิลนะครับหรือว่าคาเซ่นั่นเองนะครับ แมนปะวะ
Wow.
แมนอยู่ดอก
แม่น
มาดูคาบูครับคาบูเป็นคาบูเอ็นโปเห็นไหมฝั่งเนี้ย เนี่ยครับเป็นใช้เป็นของเอ็นโปนะครับลูกห้าสิบหกแคม เอาไปก่อนนะครับไม่รู้ว่าเจ้าของรถหมกหรือเปล่านะครับแต่ผมขอหมกไปให้ก่อนนะครับเดี๋ยวโดนบ่นอีกนะครับ ประมาณนี้ครับคลัตช์ก็ทำใหม่อะไรในเครื่องคือเบิกใหม่หมดเลยแล้วก็สเตอร์สเตอร์ไม่แน่ใจว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับอืมก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูทรงรอบๆคันเลยครับ นะ อืมหล่อๆจับๆเลยนะครับ นี่ เผื่อใครแบบว่าอยากเป็นแนวทางนะครับ ประมาณนี้เลย เพิ่งปั้นใหม่เสร็จนะครับเนียบๆนะครับ ขอแค่ได้ล้าง <laughs> แต่ว่าอันนี้มันโดนฝนอย่างที่ว่านะครับ นี่ประมาณนี้สเต็ปห้าหกโอเคเดี๋ยวเราให้ฟังเสียงกันเลยไหมทุกคนว่ามันจะเร้าแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราต้องหาที่สตาร์ทครับนี่นะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงดูว่ามันจะดังแรงสักแค่ไหนแต่ว่าเบิ้ลแรงไม่ได้เหมือนเดิมนะเพราะว่ามันอยู่ในวิทยาลัยของเรานะครับ บอกเลยว่าวิทยาลัยผมก็มีของดีพอสมควรนะครับ มามาฟังกัน อันนี้ก็เพิ่งทำจบทำเครื่องทำภายนอกไปนะครับก็จะแน่นๆเลยนะ ฟังเอาฟังเอาฟังเอา เข้าไปใกล้ท่อหน่อย นะครับเดินประมาณนี้นะแต่ว่าโอ้ลืมบอกว่ามันเป็นห้าหกวาล์วเดิมนะครับเสียงได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเบิ้ลพอเป็นกระแสนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองขับให้ดูสักนิดนึง มาตามมา ประมาณนี้นะครับ นี่บอกแล้วว่าวิไลผมก็มีของดีเหมือนกันนะครับคลิปหน้าใครอยากให้เอาคันนี้ไปแซดหรือเปล่าครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ขอใจเยอะๆนะครับทุกคนนะเป็นไงทรงลุงพอโอเคไหมเทียบกับรถเราด้วยไหมมาดูรถเราด้วยดิ ดูดิ เป็นรถขนอะไรไปแล้วนะครับสภาพเละอย่างที่เห็นเลยครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับนี่ลืมบอกที่สำคัญมาดูมาดูมาดู นี่ครับใครสนใจสติกเกอร์ตัวนี้ก็สามารถทักเฟซผมมาได้เลยนะครับนี่ตามแผนเป็นไงคำพูดติดปากเลยนะครับโอเคใครอยากให้เอาคันนี้ไปแซดก็คอมเมนต์มา
จอนจัดเลยแม่ง
อืมจริงเสียงดังแน่นจริงนะครับใครเอออยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะออกเอาไปแซดให้ดูนะครับทุกคนนะ ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วคลิปต่อไปผมจะทำคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับกดใจให้ผมด้วย กดไลค์ให้ผมด้วยไปโอเคขอบคุณครับ